ก็เราก็พยายามสังเกตมือจะสั่นอยู่ตลอดเวลา
ครับ
สั่นเพื่อให้มันพลิกเมล็ดซ้ายขวาหน้าหลังอาจจะวนเป็นวงกลมจะสั่นเข้าซ้ายขวาดึงเข้าดึงออกได้หมดแล้วแต่คนจะทำนะครับ
ฮะ ครับ สั่นเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาวนกลมครับได้หมดครับ
ใช่ครับ อย่างอาจารย์เอกถนัดถนัดท่าไหนครับ
ถ้าฮะครับวงกลมครับ
วงกลมโอ้โหควง
advance ครับ advance
ครับผม ก็แล้วแล้วแต่จะถนัดนะครับซึ่ง
ครับ
คราวนี้พฤติกรรมการสุกของเมล็ดกาแฟครับเมล็ดกาแฟจะถูกไล่ความชื้นออกมาเรื่อยๆ
ครับ
เครื่องคั่วประเภทที่ว่าเป็นเชิงที่มันใช้งานได้จริงกับการเปิดร้านที่อาจจะเป็นสเกลระดับ ร้านขายดีนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะต้องเป็นเครื่องคั่วลักษณะประมาณนี้จะให้เราไปคั่วมือแบบเมื่อสักครู่นี้ตลอดก็คงจะไม่ทันการแล้วเนาะเครื่องคั่วนี้ไซส์ประมาณก็คือ สองจุดห้า กิโลกรัมนะครับ เป็นยี่ห้อ System Barista เป็นขายโดยพี่ๆเราในประเทศไทยนี่แหละนะครับ โดยธรรมชาติเครื่องคั่วประเภทนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเครื่องคั่ว drum roaster ก็คือใช้ถังดำในการคั่วเนาะแล้วมีใบปั่นเพื่อให้เมล็ดมันถูกตีอยู่ตลอดเวลานะครับ ลักษณะการให้ความร้อนก็จะเป็นแก๊สอยู่ข้างล่างผ่านความร้อนไปที่ถังดำแล้วก็จะมีลมส่วนหนึ่งที่ผ่านเอาความร้อนจากแก๊สจากไฟพวกนี้เข้าไปในถังดำด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันจะมีการให้ความร้อนอยู่สองประเภท ก็คือ conduction กับ convection heat transfer นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ เครื่องคั่วระดับประมาณนี้จะต้องมีการบอกอุณหภูมิของเมล็ด มีการบอกอุณหภูมิที่อยู่ในท่อเขาเรียกเอ่อ exhaust อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นค่าที่ให้นักคั่วหรือว่า roaster เนี่ย ใช้ในการอ้างอิงว่าเมล็ดตอนนี้ไปถึงระดับไหนละ เกิดความหวานหรือยัง เกิดความเปรี้ยวหรือยัง ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันต้องเป็นการศึกษาเมล็ดแต่ละเมล็ดอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเอ่อโปรไฟล์ในการคั่วแบบนี้จะใช้ได้กับทุกๆเมล็ดทั่วๆไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจเมล็ดเราก่อนก่อนที่จะไปใช้เครื่องคั่วแบบนี้ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งก็เหมือนกันหมดครับ นี่คือถังดำ นี่คือฝั่ง cooling นะครับ cooling ก็คือหลังจากคั่วเสร็จปุ๊บเขาก็จะเปิดเอาเมล็ดกาแฟลงมา แล้วก็เมล็ดลงมาตรงนี้ปุ๊บก็จะทำการดูดเอาความร้อนออกไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือแผงควบคุมที่เราใช้ในการ control drum speed ก็ตามหรือว่าความเร็วรอบนะครับเอ่อ air flow speed ก็คือความแรงของลมที่เข้าไปในระบบ รวมไปถึงอุณหภูมิต่างๆ pressure ที่ใช้ในการอัดอุณหภูมิร้อนเบาเข้าไป ครับ ก็หน้าตาประมาณนี้
นี่พี่เอกนะ
หลังจากที่เราเมื่อกี้เราคั่วกาแฟเนาะอาจารย์เนาะแล้วก็ไป ทำให้มันเย็นแล้วนะครับ เราก็จะเริ่มเอากาแฟมา drip กัน ซึ่งเอ่อตอนนี้เราเตรียมกาแฟที่บดแล้วนะครับในถ้วยนี้โดยประมาณคือ ยี่สิบ กรัมนะครับ หน้าตาไม่รู้ว่ามองเห็นกันบ้างไหม บดสำหรับกาแฟ drip ก็จะบดที่ค่อนข้างหยาบหน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวหยาบขนาดไหนไว้มาคุยที่ร้านก็ได้ แล้วก็เราก็บดมาแล้ว แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ต้องใช้ทั้งหมดก็มีแค่นี้ครับ dripper กระดาษกรองเอ่อเราเรียกว่าเซิร์ฟเวอร์หรือว่าในที่นี้ผมใช้เป็นบีกเกอร์นะครับ เพื่อมันจะได้มีบอกตัวเลขว่ามันกี่ มิลลิลิตร แล้วอะไรเงี้ยโดยไม่ต้องไปใช้ตาชั่งธรรมดาเนาะ แล้วก็น้ำซึ่งกำลังต้มอยู่นะครับเอ่อระหว่างนี้จะได้อยากทราบอะไรไหมครับ
อ่ะถ้าผมไม่มีบาร์เงี้ยครับผมวางกับนี้แล้วได้เลยไหมครับ
ครับ ง่ายมากครับบีกเกอร์หนึ่งอันแล้วก็วางที่ทับไปเลยครับจบ
ครับ
บาร์นี้ตั้งให้มันทำงานสะดวกซึ่ง
ครับ
พี่ๆเขาให้มานะครับก็เลยเอามาใช้
ครับอันนี้เป็นไม้ไม้ไม้ประดู่ด้วย
ไม้ประดูแดงใช่ครับประดูแดง
ไม้ประแดงฮะ
แล้วก็ถ้าไม่มีก็ทำแบบที่ผมว่าใช้ได้เหมือนกันครับไม่ต้องไปเสียตังค์ทำนี้เนาะ
ครับ ครับผม
แล้วก็กระบวนการง่ายมากครับเราจะเริ่มจากการล้างกระดาษนะเดี๋ยวเราบอกแล้วว่าเมนูนี้จะทำเป็นเมนูดริปเย็นนะครับเมื่อกี้ที่พูดที่เราคุยกันแล้วอาจารย์เอกอธิบายไปนะครับเริ่มจากการล้างกระดาษก่อนนะครับเทกาแฟลงไปเริ่ม
ครับ ครับ
drip drip เสร็จก็จะเอาไปน็อกในตู้น้ำแข็งอีกทีหนึ่งซึ่งก็จะได้ กาแฟ drip เย็นแบบง่ายๆมาอุณหภูมิที่เราใช้โดยประมาณคือ เก้าสิบสาม องศานะครับซึ่งตอนนี้ก็น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวจะให้พี่ตาลเป็นคนสาธิตการทำทั้งหมดแล้วกันนะครับนะ แล้วก็ล้างกระดาษนะกระดาษทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรแพงขนาดไหนหรือถูกขนาดไหนก็ตามมีกลิ่นหมดเนาะ
ครับ
ถ้าเราไม่ล้างเลยก็จะ เป็นกลิ่นกระดาษอยู่ในแก้วกาแฟนั้นด้วยนะแต่วงเล็บนิดนึงครับล้างยังไงก็ยังมีครับ
มันจะมีกลิ่นติด เชื่อครับ
เพราะฉะนั้นก็เอาให้มันน้อยที่สุดแล้วกันเนาะ
อ่า ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับจุ่มอะไรอยู่ครับ
วัดอุณหภูมิ
อุณหภูมิ
ซึ่งเอารอบนี้เราเอาคร่าวๆแล้วกันก็ว่าใช้ได้เลยแต่ถ้าอุณหภูมิที่แนะนำเบื้องต้นเราสักเก้าสิบสามองศา
ครับ
ตามลุยได้เลย นะกาแฟนี้เราเพิ่งคั่วเมื่อกี้เลยนะครับ
ครับชั่งกี่กรัมครับ
ผมขอ แอบดมกลิ่นหน่อยได้ไหมยี่สิบกรัมครับ
ยี่สิบกรัมซื้อก่อนซื้อก่อน
เท่าที่ดมกลิ่นแห้งนะครับก็คือสุกแล้วอ่าไม่มีไม่มีอะไรที่เป็น under develop
เป็นไงครับกลิ่นเหมือนกล้วย ตากไหมหรือไง
ไม่อันนี้เป็น semi wash ครับ semi wash จะออกไปทางพวกเอ่ออะไรอะ
semi wash
stone fruit เนาะ กลิ่นอาจจะเป็นถั่วบ้างอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยๆครับ
stone fruit ตัว
อ่าอาจารย์ก็เริ่มทำการ drip เรื่องลีลาการ drip เนี่ยพูดกันยากท่านเอกเอาเป็นว่า แรกๆคนที่เริ่มหัด drip ครับอย่าไปซีเรียสมากว่ามันจะต้องวนซ้ายวนขวาเป็นรูปนั่นรูปนี่
มันมีอะไรผุดๆขึ้นมาด้วยครับนี่คืออะไรครับ
อันนี้คือกาแฟที่มันค่อนข้างคั่วใหม่ครับคั่วใหม่เนี่ยกาแฟจะเต็มไปด้วยแก๊สครับแก๊สที่เวลามันโดนความร้อนโดนน้ำร้อนเนี่ยมันก็จะคายตัวมันออกมาเป็นฟองพุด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 ลักษณะนี้จะออกมาเป็นคล้ายมัฟฟินเนาะ
มันจะมี อือฮึ
มัฟฟินเวลาเราอบขนมปังนะครับ อ่าจะออกมาสวยงามครับ
ผมว่าพอมันอืด
สังเกต ถ้าเกิดเป็นกาแฟคั่วเก่าหมายถึงว่าใช้คั่วตั้งแต่สักสองสามเดือนที่แล้วแล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอฟองลักษณะแบบนี้นะครับ
อือฮึ เก็บไว้นาน อืม อือฮึ มันเป็นการคายก๊าซนะครับหลังจากคั่วเพราะว่าในเม็ดกาแฟก็มีแก๊สอยู่นะครับหลังบดมาแล้ว
ครับผม ซึ่งพี่ตาก็จะ drip โดยประมาณคือหนึ่งต่อสิบเพราะหนึ่งต่อสิบคือเมื่อกี้เราบอกว่าเราใช้กาแฟยี่สิบกรัมนะ
ครับ ครับ
เราจะขอน้ำออกมาสักประมาณสองร้อยมล
สองร้อยกรัมนะ
ใช่ครับ
ใช้เวลากี่นาทีครับ
เอ่อโดยประมาณพอดีวันนี้เราไม่ได้จับเวลาให้ดูเนาะแต่โดยประมาณก็คือสักสองนาทีครึ่ง
ครับ สองนาทีครึ่ง
ถึงสามนาทีอะไรเงี้ยครับ
ครับเนื่องจากว่าคนคนชงชำนาญแล้วครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยจับเวลาคือดูตามตามอาการเลยว่าถ้าน้ำยุบปุ๊บก็เติมต่อเลย
ทั้งนี้ ครับ ตามอาการใช่ ใช่ครับแล้วก็กาแฟแต่ละตัวการผลักน้ำการอุ้มน้ำเขาไม่เหมือนกัน
อือฮึ
บางทีเราก็ปล่อยให้เป็นเรื่องราวของกาแฟที่มันจะแสดงตัวตนมันออกมาครับ
ครับ
ดริปเหมือนกันเป๊ะเนี่ยกาแฟตัวหนึ่งอาจจะใช้สองนาทีครึ่ง
อือฮึ
อีกตัวหนึ่งอาจจะใช้สามนาทีก็เป็นไปได้
อืม
ถ้าเราทำเป็น drip ร้อนล่ะอาจารย์
ครับ
สมมติว่าเราทำเป็น drip ร้อน ในเวลาที่เท่ากันสมมติว่าเรา
ฮะ
fix ว่านี้อาจจะทำสองนาทีครึ่ง
ครับ
ในเวลาเท่ากันผมอยากได้ปริมาณคือหนึ่งต่อสิบสอง อ่าของที่ร้านนะ
อืม
ก็คือพูดง่ายๆคือเมื่อกี้กาแฟ ยี่สิบ กรัมใช่ไหมอาจารย์ก็ให้ได้น้ำประมาณสองร้อยสี่สิบ
ครับน้ำสองร้อยสามสิบ อ่าประมาณ
หนึ่งสิบสองเป็นสองร้อยสี่สิบนะครับในเวลาที่เท่าๆกัน พูดง่ายๆคือถ้าเป็น drip เย็นเราใช้สัดส่วนที่น้อยลงมาหน่อย
ครับ
ครับ อย่างแก้วนี้เนาะเราจะทำ drip เย็นใช่ไหมครับ เราก็จะ
ถ้าถ้าเกิดไป drip ร้อนก่อนเสิร์ฟพี่จะทำไง
อ๋อ drip ร้อนก่อนเสิร์ฟก็คนวนแบบเมื่อกี้ที่ตาลวน แล้วก็เสิร์ฟใส่แก้ว
อ่ะวนโชว์โชว์นี่นะครับอ่ะ
อ่าวนวนเพื่ออะไรครับ คือกาแฟครับมันจะมีส่วนที่เราเรียกว่าหัวกับหางเนาะก็ไม่ต่างอะไรกับกะทินะครับ
ครับ อ่ะ
ส่วนหัวมันก็จะลงมาแรกๆก่อน มันจะเข้มข้นหน่อยมันจะนอนอยู่ที่ก้น
อืม อืม อืม
ส่วนหางก็จะลอยข้างบนนะคนให้มันเข้ากันซะให้รสชาติมัน
อ๋อ ครับ
harmonious ขึ้นนะครับ
ครับ
คราวนี้
นะพี่ตาทำไปต่อครับ
ทำ drip เย็นอ่ะ มาดูใกล้ๆตรงนี้ได้นะครับ เราเรา เราแช่ถังเรียกอะไรแก้วไอแก้ว shake อ่ะเหมือนที่บาร์เทนเดอร์เขาทำนะครับ
ครับ
ไว้ในน้ำแข็งอีกทีนึง
แก้วก็จะเย็นจัดเลยครับ
ใช่ตาก็เทลงไปสังเกตว่าก็จะไม่มีน้ำแข็งตกลงไปนะครับ
อืม
แล้วตาก็ใช้ช้อนคน ช้อนคนเพื่อให้มัน
อืม
กระบวนการทั้งหมดมันเย็นเร็วขึ้น
อ๋อ
อ่า
ผมนึกว่าเขย่าแก้วแบบแบบตุรกี
ไม่ อย่างเงี้ยก็จะทำให้เย็นเร็วขึ้นมากๆครับ ประมาณสักไม่เกินนาทีเนี่ยเย็นละ
อืม อืม
ไอ้น้ำที่เย็นๆนี่ครับ เราก็ค่อยเอามาใส่ น้ำแข็งอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวรอให้เย็นก่อนแล้วเดี๋ยวให้ตาทำให้ดู ก็คนเป็น แก้วกาแฟโบราณได้เลย
ครับ
ไม่ต้องซีเรียสนะครับ คนไปเถอะ
ของคนหวานได้ไหมครับ
สังเกตครับว่าการสกัดเราสกัดด้วยน้ำร้อน
ครับ
อ่า เพื่อไปดึงเอาศักยภาพอะไรก็ตามแต่ที่เขาเป็น
กลิ่นรสออกมา
ออกมาให้หมด
อ่า
อ่า ให้หมดหมายถึงว่าเท่าที่มันควรจะต้องออกมาเนาะ
อือฮึ ฮะ
แล้วก็มาน็อกในน้ำเย็น แน่นอนรสชาติบางอย่างหายครับอาจารย์
ครับ ครับ
อาจจะไม่ได้ชัดเจนเหมือนตอนเรากินร้อนหรอกแต่โอเคมันก็ดีกว่าการที่สกัดด้วยน้ำเย็นแน่ๆ
อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ
อ่า
ตอนนี้คนนานไหมครับ
ก็ไม่เกินนาทีนะครับวิธีการก็คือเนี่ยพอคนไปสักพักหนึ่งตาลก็จะยกไอ้
ไม่เกินนาที
shaker นี้ขึ้นมาแล้วมาจับดูด้านข้างว่ามันเย็นแล้วหรือยัง
อ่า อืม
ถ้ามันเย็นแล้วก็
ดูอยู่แล้วครับว่าแก้วอยู่ในน้ำแข็งนานเนี่ย
ถ้ามันเย็นแล้วก็พร้อมเทใส่น้ำแข็ง
ครับ
พูดง่ายๆคือเราอยากให้น้ำที่มันเย็นๆเนี่ยลงไปในน้ำแข็งเนี่ยไม่ละลายเลย
อือฮึ อืม
ละลายก็ให้ละลายน้อยที่สุดที่จะน้อยได้นะครับ
พูดง่ายๆคือไม่ให้น้ำแข็งละลายเพื่อไม่ให้มันทำลดสัดส่วนของเดี๋ยว
ใช่ ถูกต้องครับ
เทแล้วพี่ อืมโอเลี้ยงล้อชัดเลยเนี่ย
ครับผม
ถ้าเป็นนมข้นหวานนี่เราโอเลี้ยงไงนะครับ
ใช่ครับนะครับจะเติมน้ำแข็งไม่เติมน้ำแข็งก็แล้วแต่คนแต่อย่างร้านเราเราก็เติมให้เต็มซะเพราะว่า drip เย็นครับ
ครับ ครับ
ข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือยิ่งเย็นยิ่งอร่อยในความรู้สึกผมนะ
ใช่ พร้อมทานแล้วครับ
ฝาเสิร์ฟให้
ครับ
อาจารย์เอกกินแล้วกันนะครับ
ครับดิชาเซ โอเค
ครับโอ้โห ไปญี่ปุ่นก่อนนะคัรับ
ขอบคุณคร บ
เรื่องนี้ครับ Espresso Machine นะครับก็ก็อย่างที่อธิบายไปเบื้องต้นว่ามันจะต้องมี pressure ในระดับหนึ่งมีความร้อนของน้ำที่เราเซตไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับทำงานคู่กันกับเครื่องบด ซึ่งอันนี้เราถ่ายถ่ายสถานการณ์จริงนะครับเราไม่ได้ตกแต่งอะไรความสกปรกก็จะมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ เอ่อเรากำลังจะทำเมนูเอสเย็นกัน ซึ่งเมนูเอสเย็นเป็นเมนูที่ร้านเราละเมียดละไมแล้วก็ตั้งใจมากนะครับ เพื่อให้มันอร่อยเนาะเราเชื่อว่าเอสเย็นเป็นอะไรที่เป็นไทยๆน่ารักดีนะครับก็ชอบมาก
สุดยอดอันดับโลกครับ
ครับ ซึ่งเอ่อเราก็จะใช้ portafilter เนี่ยแต่แต่ละตัวจะมีขนาดไม่เท่ากันนะเพราะว่าขนาดก็คือขนาดของตัวบาสเกตที่อยู่ข้างในนี้แต่สังเกตว่า
ตะกร้าตะกร้า
ตะกร้านี้จะเล็กหน่อย อันนี้ใหญ่ขึ้นมานึง อันนี้ใหญ่มากที่สุดอะไรนี้ครับเอสเย็นเนี่ยด้วยความที่เราต้องการความ
อ่า หนึ่งหัว สองหัว
อ่านี่อันนี้ไม่มีหัวซึ่งเอสเย็นเราต้องการอะไรจารย์ต้องการความเข้มข้นของกาแฟใช่ไหมครับต้องการความหวาน
ไม่มีหัว ใช่ อือฮึ
ขมของมันเพื่อให้มันไปโดนนมข้นโดนน้ำเชื่อมแล้วมันแบบหวานอร่อยเนาะ
อืม อือฮึ
ผมก็เลยใช้บาสเกตที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
อือฮึ
แล้วก็ไม่ผ่านการไหลลงมาตรงขานี่เลยพูดง่ายๆกาแฟถูกสกัดปุ๊บก็ลงไปที่ถ้วยเลยก็จะใช้บาสเกตหน้าตาประมาณมาถึงกระบวนการการทำนะครับ
อืม
ก็จะใช้กาแฟโดยประมาณแต่ก่อนที่ผมเคยชั่งเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง กรัม แต่ด้วยความที่เชี่ยวชาญแล้ว เราก็จะใช้ความเชี่ยวชาญของของเรานะครับในการตวงเลยลุย ที่ร้านเรายังชอบความเป็น manual อ่าเครื่องบดสมัยนี้มันจะมี on demand เนาะวิ่งตามเวลาอะไรเงี้ยเราก็ยังติดอยู่กับการใช้ manual แต่ที่จริงแล้วคือเราไม่มีงบซื้อ on demand
อย่าคิดงั้นครับเพราะว่าจริงๆอยู่ว่า
อ่าครับเราเรา ครับ
ตอนนี้หลายโรงเรียนก็เริ่มที่จะพวกผอจะให้เด็กหัดชง
ครับ
เขาจะเชื่อเครื่องประมาณนี้ครับ
เราเรายังชอบความมีเสน่ห์ของมนุษย์อยู่อ่าให้มันให้มันไม่ต้องเป๊ะก็ได้
ครับ
แต่ขอให้มันมีน้ำมือหรือว่าน้ำหนักมือของแต่ละคนเข้าไปอยู่ แล้วก็สังเกตว่าที่ร้านเราก็จะมีคั่วกลางกับคั่วเข้มอ่าที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้คือเอสเย็นคั่วเข้ม หวานน้อยอ่า ซึ่งนี่ครับการสกัดเอาน้ำเอสเย็นนะครับมันแล้วแต่ที่ร้านนะครับด้วยด้วยระดับการคั่วของเรามันก็จะทำให้การไหลของน้ำก็จะประมาณนี้แหละ แล้วก็เราต้องการน้ำกาแฟโดยประมาณคือสามออนเดี๋ยวพอได้สามออนปุ๊บพี่ตาลก็จะกดตัด ยี่สิบแปดวิตัดไปพี่ตาล อ่า ตอนนี้เราได้น้ำกาแฟออกมาแล้วนี่คือฝั่งของกาแฟนะครับตอนนี้จะมาผสมกับตัวนม ซึ่งสูตรที่ร้านเราก็ง่ายๆครับนมข้นกับนมมันสองอย่าง
นมข้นนะคะถ้าเป็น
ขอบคุณนะครับ
เป็นหวานปกติก็จะใส่
อันนี้คือของพี่สายสวัสดีจ้าที่ร้านกาแฟขอบคุณ
ปริมาณหนึ่งออนค่ะแล้วก็นม
หนึ่งออนครับ
โอเคครับพี่ได้ของเขาถูก
มันหนึ่งจุดห้าออนนะคะ
ครับ
มาเลย
ผสมกันค่ะ ก็คนๆนิดนึงค่ะ เพื่อให้มันคนกับกาแฟเข้า
ไม่ต้องเช็ดอะไรหรอก
ง่ายๆค่ะ
แหม แพ็คเนี้ยบเลย
นมข้นหนึ่งออนนะครับแล้วนมนมอ่านมจืดสิบห้าออน
นะครับเดี๋ยวพี่สนใจแจ้ง อะไรบอกต่อได้นะครับ
หนึ่งหนึ่งจุดห้าออน
หนึ่งจุดห้าออน
ได้ครับขอบคุณน้องๆมากนะครับที่ไปส่ง
ค่ะแล้วก็เทกาแฟลงไป ในในแก้วที่จะเสิร์ฟเลย
ผสมกาแฟเลยครับ
เดี๋ยวน่าจะโทรหาขออนุญาตครับแล้วก็จะเพราะว่าที่ของพี่โอ๊ตอ่าโอเคครับเดินทางดีนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
ก็ผสมนมกับกับกาแฟให้ให้เข้ากันก่อน
ให้ละลายเข้ากัน ครับ เพราะงั้นนมข้นจะไม่ละลาย
ใช่ แล้วค่อยใส่น้ำแข็งปิดฝาก็พร้อมเสิร์ฟเลย
ครับ
อย่าลืมว่าเอสเย็นเราต้องการความเข้มข้นหวานมันนะเพราะฉะนั้น ก็ตอบโจทย์นี้ให้ได้
เรียบร้อยแล้วค่ะ